สบายดีพี่น้องบ่สุขุสุคน
อืมไปล้างมือก่อน
มากินแกง
แต่เฮ็ดเพิ่ง
แกงเห็ดผึ่งเด้อแม่แหน่งแกงหากตอนอีแม่แกงเราบ่ได้ถ่ายซ้ำพี่น้องเอ้ย
อืม
ค่ายากเห็ดอาบน้ำอาบในนี่จ้ะแกงเห็ดผึ่ง
แต่แกงบ่ได้ถ่าย
แล้วก็มีต้มไก่ ต้มต้มไก่บ้านเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สิฉีกกินเป็นโตในนี้เลย
ไปลาด
มามามาพี่น้องกินข้าวแลงนำกันเบิดสุขุสุคนสบายดีพี่น้องมื้อนี้หนึ่งสองสามสี่ห้ากินข้าวแลงพี่น้อง <laughs> ผู้อัน ผู้ที่หกอยู่ข้างหลังกล้อง
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่
สบาย
หมู่เบิ
น้อง
ดีพี่
ดกัน
สบายดีพี่น้อง
น้องมากินข้าวแรงนำกันเด้อกินข้าวแรงน้ำมันอัน
มากินข้าวแลงนำกันเด้อ
แม่แหนง
แม่แหนง เนาะลืมฮอดชื่อตัวเอง
<laughs> แม่แหนงลืมมาถือตัวเองแม่แหนงก็ได้
ขืนกองแฮง
แม่แหนงบุกนักหลายมื้อนี้ลืมฮอดชื่อตัวเอง
มามามา
อ้นน้อยก็มาแล้วเอาบอกพี่น้องแหน่มาแต่ใส
แกงเห็ดเพิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
แกงเฮ็ดเพิ่งแม่ซื้อมาจากตลาด
ไปจอบเบิ่งห้องให้เอื้อยโอนเด้อพี่น้อง ไปจอบเบิ่งห้องให้เพิ่นตอนไปโอนบ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังเลยพี่น้อง
แกงเห็ดเพิ่งพี่น้อง
ไปเอาเสื้อผ้าน้องนุ้งแล้วก็เสื้อผ้าเพิ่นแล้วก็ไปซื้อขากล้องเลยอยู่เมืองแขกบ่มีขากล้อง
แจ่วยังแจ่วน้ำมัน
เจียวจำไก่
แจ่วใส่น้ำปลา
เจียวจำไก่โอ้แก้วคือนี่นะคักเนาะ
น้ำปลา อืมมันจานน้ำเลย
แกงเฮ็ดเพิ่ง
แกงเฮ็ดแซ่บขนาด
แกงเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ
แกงเฮ็ดแม่แหนงแกงโลนึงสี่สิบพันเด้อแกงเฮ็ดปวก
เห็ดเผิงแม่นบ่แม่
เห็ดเพิ่งตับ
ร่วม
เห็ดเพิ่งตับเต่าอะนะมันเป็นเห็ดใหญ่ๆแม่นบอกมันแม่น
เฮ็ดเพิ่งเฮ็ดบดเฮ็ดทางลายแถวตลาดเต็ม
อยากถ่ายตอนแกงให้พี่น้องเบิ่งเขาไปถ่ายซ้ำพี่น้องอืม
แซ่บ
ดนอะไรไปกิน เออของ
ที่กินแม่ก็ยังคิดยาก
กินได้ไหมไก่
โอ้ซื้อเฮ็ดนี่มาแกง
บ่ถึงแล้ว
อืมยกให้เอื้อยเลย
แซ่บแกงเฮ็ดบ่ได้กินโดนละเป็นน้ำคนแกงเฮ็ดแซ่บ
อืม
เป็นน้ำคนเฮ็ด
อืม
เฮ็ดแซ่บมันจึงแซ่บแกง
กินหลายคนมันนี่แหละแม่มักแซ่บ
อีพอคือว่าอยากกินแกงเห็ดเผาอยู่แต่หัวค่ำ
นอนก่อน
นอนแล้วรับล่ะ
ถ่ายบ่ได้กินเนาะ
<laughs> แต่กินช้ำ
ไปตลาดหลักสองบรอืม
อืมซื้อไก่ตลาดหลักสอง
ตลาดหลักสองตัวสี่สิบกว่าไป
สี่สิบห้า
สี่สิบห้า
อืม
ต่อเอาได้แค่สี่สิบตัว
ตลาดอำโบแม่ซื้อมาสามห้าพันยังไม่ใหญ่
เจ้าซื้อนะ
เอาห้าพันตลาดนี่
ต้องหาบ่
หากมันบ่แม่นไก่ละมันจะคือไก่ใส่สองสายพันธุ์นะเนาะ
ผสมผสาน
มันเป็นใกล้ข้าวเกลือหัวอาหาร
เนาะ
น้องลุงกับป้าวานกับอิ่มแฮมเบอร์เกอร์แล้ว
นอนละ
อยู่ในห้องสองพระองค์ น้องลุงคือสิบ่ได้เข้าโรงเรียนดอกพี่น้องปีนี้นะ เพราะว่า
คือฮอดแจ่วคืนเลยลูกแซ่บแท้แจ่วคืน
เพิ่นก็หาก็ห้าปีเนาะ
เจียวเขาให้แจ่วหมอนาวจำมัน
ยังบ่ทันเอาปีหน้าพู้นแหละพี่น้องให้มันแบบ
หอยกระต่าย
ให้เรื่อง ของแม่แล้วก็กับลูกนี่ให้มันเข้าที่เข้าทางก่อนพี่น้องจั่งสิ เดินเรื่องลูกสาวเขาเข้าโรงเรียน สำมะโนครัวอ้นก็ยังบ่ได้เลย
ขึ้นฮอดตู้เลยเนาะ แกง
สวยด้วยเนาะ
อีกให้แม่หน่อยลูก
ซัวใส่ผักแพรว ข้าวคั่วมะเขือ เราจะอยากกินซั่วกบบ่เราไม่ได้กินเลย
อืม อยาก
ตั้งแต่พุ่นละ
เอออ้นแล้วหมักเลยสัวกบ
ไก่ละ
อืมกินน้ำเดียวนี่ล่ะ ซั่วกบ หึงละไม่ได้กินซั่วกบ
กินอยู่ค่ะกินแต่กินดูก็ได้อืม
กบ ปลากินดุก็ได้
ท่าน
หมดเนื้อแล้วแล้ว
ตัวนี้ไก่ละลูก
กบเขียดน่ะกินดูก็ได้
คือแม่ซื้อแล้วมันมันไก่ละเนาะ
หน่อไม้บ่เฮ็ดบ่
อันนี้มันไก่ลักของแท้
ตัวนี้ไก่ละแท้
ต้มแล้วก็มีแต่มาฉีกกินเลยนี่ก็ได้ บ่ช่วยได้หยังดอกพี่น้องเอ้ย แม่แนงเพิ่นก็ขายข้าวเกรียบเบิด กับอันน้องดุก <laughs> เบิดมื้อขมุกขมุมในครอบครัวนี่เฮ็ดแบบสามัคคีกันดีเลยพี่น้องเอ้ย ครอบครัวอบอุ่น
แซ่บบ่ลูกบ่มีอาหารได้อค่ะแซ่บ
ต่างจากครอบครัวผู้ลางคนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
แม่บ่มักใส่อาหาร
เว้าเจ้าของนี่ล่ะ
แม่ใส่ปลาแดก
ครับ
ต่างหลาย
เป็นเด็กนัวค่ะ
บ่ซิวฮอดครึ่งหนึ่งยังวะ
ใส่อาหาร
มาเห็นแล้วจนดีใจแทนนำ
ทุกข์ก็มีความสุขครอบครัว
แม่เป็นหลักให้ลูก ส่วนลูกอยู่ตลอด
อันนี้ก็มันไก่ละแท้
แม่เป็นผู้ให้
ลูกแล้วยังพันให้แม่
อืมทางนี้ผัดลูกพันให้แม่ เฮาผัดหายต้นเบิดเฮาชีวิตเฮาล่ะ ปานนั้นยังบ่พอ
ถึงช่วงเทเศรษฐ
พอแล้ว
เศรษฐกิจบ่ดีแน่ ก็เลยบ่ได้ให้แม่ กินนำแม่
แต่มันจบมันเหน่งกันยังวะ
ได้ยินอยู่ว่าเขาย้องอะ
ได้ยินนะนั่นแหละ
แต่แม่นจบเจ้าน่ะพาลูกเห็ดลูกหา
บืนสุดขีดลูก ลูกมีความสุข
ลูกเต้าหุ่ม
เฮากับมีความสุข
แม่ส่วนอยู่ปับปับซอยลูกเบิดทุกอย่าง
ความเป็นแม่เป็นรักให้ลูก
รักแบบนี้ก็ มันก็พออยากอันนั้น เกาะอยู่อยู่ได้ รักข่อยพะมันดอกแล้ว
บ่อยู่แต่ยามฝนแม่เฮาหั้นรัก ยามฝนแล้วอยากยอม
ยามฝนก็ยอมบ่ได้ ต้องได้
รักแก้วนี่คือสิรักไม่อันในแค้น
แดดบ่ออกก็อยากยอมแล้วเนาะแดดบ่ออกอาศัย
ไม่แก้น
รัก
กินนำแดด
รักมันขยุ่งเลย
อืม
อืม รักไม่ขยุ่งไม่รัก
ดูลายจ้า มันจึงมีราคาดูลายจ้า
แดดแดดออก หรือว่าฝนตกก็มัน
อันนี้
อยู่บ่ได้ดอก
คือสิรักไม่แปลกค่ะไม่แปลก
ต้องได้สู้
ซุ่มแล้วลุกเลยว่ะ
อืมซุ้มเลยลูกโลด รักข่อยรักไม่แปลก
เอ้ยรักสามสิบห้านะคะ
กินข้าวคาบเดียว เนาะ มื้อเว้นนี้บุกนักบุกเวียก
อืมจ่อย
ไปตลาดก็บ่มีเวลาเด้อ
หมดคน
ไปตลาดบ่มีเวลากิน ตอนโตอันนั่นน่ะ หลายชิดชิด ตัวแผ่นใหญ่
ลูกเคยเพิ่นก็เฮ็ดนำแม่เฒ่าเบิดมื้อเบิดเว้นพี่น้องเอ้ย แม่นว่าลูกเคยจบอีก
ยังว่าสาธุยังว่า
อืม อืม
สุดคนมาสุดอยู่เฮือนแม่นี่
เฮ็ดเบิดมื้อเบิดเว้นพร้อมลูกพร้อมเมียพร้อมแม่เฒ่าเฮ็ด
มีแต่ผู้ค้ำผู้คูณนะทุกคนคือคือเจ้ามานี่คือกันเฮือนแม่ เขามาหาแม่หรอกเขาเป็นอันหักอันแพง
สอนยังว่า
มีแนวต้อนแนวหัก สาธุบุญยังวะ บุญแม่นี่ล่ะบุญเฮาสร้างความดีเฮาสร้าง นั่นแหละจึงว่าอยากพาลูกสร้างหาลูกเฮ็ด บ่หั่งมีจ้ะ พอเศรษฐกิจพอเพียงเนาะ
ข้อยสดกินแต่แกงเห็ดนี่
ก็อยู่ได้ละ
อืม มีอาชีพให้มันโอ้ยดีแล้วนะแม่
เงินมีอยู่ข้าวมีกิน
นั่นน่ะ
เราตัดพอละ
น้องของอัน ผู้นี้หันคือพาแฝดนี่แหละพี่น้อง ผู้ที่อันเฮ็ดอันเขาเขียบอะนะ เห็นบ่พี่น้องในคลิปค่ะ
คือกันเลย ไปทางใดไผก็ว่าว่าแฝด หลง
หุ่นกันอันเดียวอันนั้น
ตื่นเดี๋ยวเข้าไปใกล้
ผู้นี้เป็นน้องเด้อผู้กวนเขาเขียบค่ะผู้นี้เป็นเอื้อย แม่เป็นตัวน้อย
แม่ละน้อยกว่าหมู่เลยตะกี้แม่ก็ใหญ่ผู้เดียว ทีนี้มันน้อยละหลายอายุละ
<laughs> แต่กี้มัน ไม่น้อยแล้วเนาะ
เออ
น้อยเลยจังไปง่ายมาง่าย
อืมใครก็อ้วนได้
ใส่เสื้อผ้าตัวใดก็บ่งาม
แต่กะบ้าเห็นว่าอ้วนนี่
เอ้อคล่องแคล่วแท้ได้นี่
คืออ้วนนี่คล่องแคล่วดีได้
บ่มีเมื่อยบ่มีหยังเห็นเพิ่นปีน
อืมคือเดียวนาง
ปีนภูฮะ
ภูปีนผานี่เว้ย
นั่นคือเดียวคล่องแคล่วกันได้
ๆอืมเออเห็นงานเห็นยาก
แบบเดียวเลยอะ แบบบ่เลือละ
เฮ็ดเวียกนี่ว่องไวเห็นว่าอ้วนนี่ลางคนนี่อ้วนนี่
ตุ้ยกะ ตุ้ยเฮากับตุ้ยเดียวสุขภาพ
ยืดยาดคือเฮา
ยืดยาดไป
ดี
เพื่อสิลุกปวดแข้งปวดขาแล้วบัดนี้เฮาเคยจ่อยบัดมาอ้วนน่ะนะ
ซ่า
ความอ้วนตัวใดมากกว่ามันจะคล่องแคล่ว
อ้วนเพราะแต่น้อย นี่ค่ะ
นั่นล่ะ
กินข้าวคาบเดียวพี่น้องเอ้ยแซ่บแต่แท้คำบางใหญ่บางใหญ่
เฮ็ดข้าวเขียบเบิดมื้อจะมีเวลากินข้าว
แกงเฮ็ดนี่แซ่บขนาด
อืมบ่มีเวลากินข้าวมาแต่เฮ็ดเวียก
โอ้ยคันบ่ยืนมากก็สิบ่ได้กินแล้ว
โอ้แพง
<laughs> แขนสั่น
อาหารก็แซ่บแน่
เปลี่ยนปากตี <laughs> มาพี่น้องกินข้าวเด้อโอนกับพอนั่งรถ
กินเบียร์ได้เด้เนาะลูก
พอนั่งรถ
นี่บ่อ้น กินเบียร์ได้เด
เอาให้วะ
้
เจ้าฮะ
อ้าวแม่
อยากบ่
กินบ่ได้ซื่อๆมันกินได้พาลูกกินแล้วเนี่ย
อืม นึกว่าอยาก คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจและทุกคอมเมนต์ที่พี่น้องคอมเมนต์ หาอ้นทุกๆคนเด้อขอบพระคุณ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งคือเก่าเด้อพี่น้อง ช่องลุงนาพาแม่เลี้ยงเดี่ยวเลยจ้ะเด้อ น้องอ้นเพิ่นก็ไปรถโดยสารเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ขี่รถ จักรไปเพราะว่าอ้นก็ใส่รถจักรกับอันนุชไปหันไปนี่เพิ่นขี่รถโดยสารไปนะอ้น พี่น้องเม่นมาช่องเอื้อยว่า อีต้นน้องอ้นขี่ไปทางบักไก่ว่าซั่น
ขี่รถอันนั้นขี่รถโดยสารไปเด้อพี่น้องเด้อ
ขี่รถโดยสารพี่น้อง ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบายจ้า
สบายดีบ๊ายบาย
อืมบ๊ายบาย
กดแดง